ขนาดนั้นเชียวอ่ะสายสัมภาษณ์พร้อมนะครับเชิญครับ สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับผมกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งนะครับมุมมองของฮิมายะห์ต่อตลาดความต้องการ เรื่องฮาลาลบุคลากรฮาลาลตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็สืบเนื่องจากมีข่าวนะครับในช่วงนี้นะครับเรื่องอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเขาถึงขั้นผลิตคนกันเองแล้วนะครับแต่ละสถานประกอบการเนี่ยนะครับเครือข่ายเนี่ยเราก็เลยกลับมามองนะครับในเรื่องของพี่น้องมุสลิมนะครับผู้บริโภคมุสลิมเนี่ยนะครับว่า ในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราน่าจะคิดเผื่อไว้ในอนาคตนะครับสำหรับอนาคตข้างหน้า5ปี10ปีนะครับว่า ความต้องการฮาลาลที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมันส่งผลอะไรต่อไปในอนาคตบ้างครับ
ครับ ช่วงนี้พี่น้องมุสลิมเปลี่ยนจากการเป็นผู้บริโภคเริ่มมาเป็นเจ้าของกิจการกันมากขึ้นอาจจะเริ่มจากร้านอาหารเริ่มจากทำน้ำพริกทำอะไรขายเล็กๆไปก่อน บางที่ก็มีเปิดเป็นโรงงานกันบ้างแล้วคาดว่าในอนาคตก็น่าจะเติบโตไปเป็น SME แบบระดับเริ่มมีโรงงานมีอะไรแบบนี้เนี่ยต้องการบุคลากร ทางเรื่องฮาลาลนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ยเราอยู่กับเพื่อนต่างศาสนิกมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ ส่วนเราเป็นคนจำนวนไม่เยอะเนี่ยนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ยก็ให้เขาผลิตแล้วเราก็บริโภคเพราะนั้นก็คือ ลักษณะเราก็คือว่า มีกรรมการอิสลามไปรับรองโรงงานเพื่อนต่างศาสนิกที่เขาผลิตให้แล้วก็รับประทานบทบาทของเราเป็นหลักเนี่ยก็คือผู้บริโภคแต่ไม่นานมานี้เนี่ยนะครับก็มีกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับสักประมาณ
ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะสังเกตว่าพี่น้องจะเห็นว่าร้านอาหารรูปแบบสมัยใหม่และฮาลาลด้วยเนี่ยใน 2-3 ปีเนี่ยเปิดขึ้นหลักร้อยผมไม่แน่ใจว่าถึงหลักพันหรือยังนะครับทั่วประเทศเนี่ยโดยคนรุ่นใหม่เนี่ยรุ่นเนี่ย20-30หรือว่า
ครับ
ดูร้านเนี่ยพาเพื่อนต่างศาสนิกไปทานได้เนี่ย หมายถึงว่าการให้บริการร้านอาหารฮาลาลเนี่ยมันบูมขึ้นเยอะมากนะครับจากความต้องการ
ครับ
คำถามต่อไปก็คือว่าแล้วใครส่งวัตถุดิบต่อไป ที่ผ่านมาคือเราอยากกินอาหารนอกบ้านไม่มีเราก็ทำร้านขึ้นมาอันนี้พอเราทำร้านปุ๊บอ้าวใครผลิตวัตถุดิบต่อไปก็ต้องมีโรงงานผลิตวัตถุดิบส่งขึ้นมาแล้วก็ย้อนไปถึงการผลิตต้นน้ำก็คือผลิตวัตถุดิบตั้งแต่แรกนะครับก็ต้องขึ้นโรงงานสุดท้ายครับ
ครับ ครับเราต้องการคนของเราเองทั้งหมดในทุก section ไหมฮะ
จริงๆก็เราอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับหมายถึงว่าเราสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับเราสามารถที่จะ ช่วยเหลือกันนะครับหมายว่าคนหลากหลายศาสนาเนี่ยเป็นพหุสังคมอยู่แล้วเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าการที่เราเพิ่มศักยภาพในด้านนี้เนี่ยนะครับทำให้เรามีความมั่นใจนะครับว่า
ครับ
ในการที่เรามีคนของเราเนี่ยนะครับไปประจำอยู่ตามโรงงานต่างๆอยู่ตามศูนย์ทดลองอาหารศูนย์ผลิตอาหารหรือว่า ผู้คิดค้นนวัตกรรมอาหารต่างๆโดยมีสูตรที่เป็นฮาลาลชัดเจนเนี่ยมีพี่น้องมุสลิมคิดเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยมั่นใจว่าเนี่ยตัวแทนของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในส่วนงานต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับจริงๆแล้วปัญหาของความไม่ฮาลาลเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยตั้งใจหลอกลวงอันนี้มีจริงๆนะครับเกิดจริงๆแต่บางส่วนเนี่ยไม่น้อยเหมือนกันเนี่ยเขาไม่เข้าใจจริงๆว่าฮาลาลคืออะไรการแก้ปัญหาหนึ่งก็คือว่าเราผลิตคนของเราเยอะๆเนี่ยเข้าไปทำความเข้าใจเข้าไปสร้างความเข้าใจเราอาจจะผลิตให้เราทานได้ไม่หมด
ครับครับ
หมายถึงว่าทั้งอาหารทั้งหมดที่พี่น้องมุสลิมทานเนี่ยมุสลิมผลิตเองได้ไม่หมดแน่นอนแต่หมายถึงว่าอย่างน้อยเนี่ยแต่ละโรงงานส่วนใหญ่5 ปี 10 ปีเนี่ยมีคนพี่น้องมุสลิมเนี่ยเข้าไปช่วยทำความเข้าใจเนี่ยจะแก้ปัญหาได้เยอะเลยครับ
ครับระหว่างผู้ประกอบการ หรือว่าคนที่จะเข้าไปเป็นชนชั้นการตรวจสอบหรือว่าเป็นนัก พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยคิดว่า สังคมเราขาดตรงจุดไหนมากกว่ากันหรือพอๆกันนะ
จริงๆแล้วก็ เริ่มที่จะเท่าที่ผม เห็นเนี่ยนะครับเท่าที่มีข้อมูลส่วนตัวเนี่ยนะครับโดย พี่น้องมุสลิมเนี่ยเริ่มส่งลูกหลานไปเรียนตามสาขาด้านเทคโนโลยีอาหารเรื่องวิทยาศาสตร์อาหารเนี่ยมีแล้วแหละครับเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงจุดที่เขากลับมาทำงานหรืออาจจะทำงานเป็นเงียบๆอยู่ตามโรงงานอาจจะยังไม่ได้ทำธุรกิจเป็นโรงงานของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับคืออาจจะไม่มีการรวมตัว
ครับ
เวลาเราไปตรวจรับรองเคยติดตาม ผู้ตรวจฮาลาลไปนะครับพบมีพี่น้องมุสลิมอยู่ตามโรงงานจริงนะครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แสดงตนหรืออาจจะไม่ได้ ออกมาช่วยเหลือในมุมของฮาลาลโดยตรงเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับผม
สิ่งที่เราอยากจะให้ส่งเสริมก็คือว่าถ้าพี่น้องมุสลิมอยู่ตรงนั้นแล้วพี่น้องมีประสบการณ์เนี่ยอยากให้พี่น้องแบ่งปันประสบการณ์ให้กับ การอุตสาหกรรมฮาลาลในบ้านเราซึ่งส่งผลกับลูกหลานถึงตัวท่านเองแล้วก็ครอบครัวท่านด้วยนะครับรวมถึงอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะขาดเยอะก็คือว่า กลุ่มคนที่ตรวจรับรองฮาลาลโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้สูงอายุ ซึ่งเราต้องการคนรุ่นใหม่นะครับผลิตออกมาเพื่อที่จะรองรับความเปลี่ยนแปลงในตรงนี้นะครับในอนาคตครับ
ครับผม ครับผมสุดท้ายนี้ฮะสังคมจะได้อะไรฮะจากการทำโครงการอุตสาหกรรมฮาลาลหรือว่าประกอบกิจการฮาลาลแล้วก็ถ้าไม่ทำเนี่ยเราจะเสียประโยชน์อะไรอย่างไรบ้างครับ
ครับสุดท้ายนี่นะครับก็คือว่าถ้าทำก็คือเราก็จะเติบโตทันครับตอนนี้จีนเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็โดดลงมาแป๊บเดียวเนี่ยนะครับโครงสร้างเขาเนี่ยพัฒนาไปก้าวกระโดดไวมากประเทศไทยเนี่ยเสน่ห์อาหารของไทยเนี่ยระดับโลกและประเทศไทยไม่มีโครงสร้างเรื่องคนเรื่องระบบเรื่องแผนอนาคตรองรับก็เลยเนี่ยต่อไปประเทศไทยก็คือส่งวัตถุดิบให้เขา ประทับตาหรือให้ผ่านระบบของเขามันเราก็จะเสียโอกาสตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ทำก็ระบบฮาลาลของเราอาจจะพัฒนาไม่ทันเขาก็จะเราอาจจะกลายเป็นผู้ส่งวัตถุดิบภายในยี่ห้อเขาแทนซึ่งก็จะกลายเป็นมูลค่าที่ต่ำลงครับ
ครับ ครับผมครับญะซากัลลอ
ครับผม
ครับ
ฮุค็อยรอนมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ วันสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ